Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็มาต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเอาหนังสือที่มีชื่อว่า How to Talk So Teens Will Listen and Listen So Teens Will Talk มารีวิวนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณอเดลเฟเบอร์แล้วก็คุณเอเลนมาสลิสนะครับ รีวิวไปได้ทั้งหมด 14 ข้อแล้วนะครับ 13 ข้อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อ น่าจะ part นี้น่าจะจบนะครับ ข้อที่ 14 กันเลย เริ่มต้นกันนะครับ ข้อที่ 14 เนี่ยผมเขียนไว้ว่า ทางเลือกอื่นที่พ่อแม่ใช้ได้แทนการลงโทษคืออะไรบ้างนะ บางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกวัยรุ่นใช่ไหมก็บอกเนี่ยไม่ลงโทษมันก็ไม่ยอมทำอะไรเงี้ย เรามาดูทางเลือกนะ ผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกบ้านจะต้องเป็นแบบนี้หมด ถ้าใครลงโทษแปลว่าผิดเสมออะไรเงี้ย เอาหยิบไปใช้แล้วกัน เลือกไปใช้อะไรที่เหมาะสม แต่ว่าผมอ่านแล้วผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ หนึ่งคือพูดแสดงความรู้สึกของเราก่อน เริ่มต้นนะ สมมุติว่าลูกไม่ทำอะไรตามสัญญา สมมุติบอกจะกลับบ้านตอนเย็น ปรากฏกลับมืดนะครับ เราบอกเลยเรามีความรู้สึกยังไง เช่น เรารู้สึกเป็นห่วง เรารู้สึกผิดหวังนะครับ ข้อ 2 พูดแสดงความคาดหวังของเราครับ เราคิดว่าเขา ลูกเนี่ย สัญญากับเราแล้วก็น่าจะรักษาสัญญาใช่ไหมเราคาดหวังว่าลูกจะกลับ มาช่วงเย็นอย่างที่ลูกเคยสัญญาไว้นะครับ 3 คือแสดงหนทางที่จะแก้ไข เช่นเราอาจจะบอกว่าเอาอย่างแรกเลยนะ วิธีการแก้ไขคือเรามาตกลงกันใหม่ ถ้าเกิดลูกคิดว่าจะกลับเย็นไม่ได้จริงๆ ก็น่าจะบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่ได้ห้ามเนาะลูกเขาอาจจะคิดไปเองว่าถ้ากลับดึกเดี๋ยวพ่อจะไม่ให้ไปหรือแม่ไม่ให้ไปจริงๆแล้ว เราแค่เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยอย่างเงี้ย เราก็จะได้หาหนทางตกลงกันได้ว่าถ้าเกิดกลับมืดใครจะไปรับตรงไหนยังไงให้มันปลอดภัยนะครับ เราก็อาจจะต้องตกลงหาหนทางแก้ไขนะครับ หรือไม่หรือนะ4ให้ทางเลือกกับเด็กวัยรุ่นนะว่าจะเอาไงดีถ้าอยากจะกลับมืดจะต้องมี ใครไปรับตอนไหนยังไง หรือว่าถ้าจะกลับเร็ววันอื่นหรือยังไงคุณมีทางเลือกเนาะแล้วก็5ลงมือทำนะ พูดอย่างเดียวเนี่ยแต่พอสุดท้ายก็ไม่ทำตามที่พูดเนี่ยก็ไม่ work อย่างเงี้ยผมคิดว่า เรา treat เขาเป็นผู้ใหญ่อะนะครับแน่นอนบางคนบอกก็เนี่ย treat เป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็ยังเป็นเด็กอยู่ เพราะว่า เรายังใช้วิธีเดิมๆอยู่ไงลองเปลี่ยนวิธีดูครับ ถ้ามันไม่ work ก็เท่าเดิมเท่าทุนใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่ work อยู่แล้วเนี่ยแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะแล้วไม่ปวดหัวด้วยบางทีทะเลาะกันจนปวดหัวเรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะครับเอาชนะกันเงี้ย ข้อที่ 15 นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกนะ ลองมาดู 5 วิธีครับ อย่างแรกนะครับ เปิดโอกาสให้ลูกวัยรุ่นพูดในมุมมองของเขาครับ อย่าเพิ่งไปแทรกให้เขาพูดออกมา ข้อนี้ผมเชื่อเลยนะ ถ้าเราไม่เคยทำเนี่ยเราจะอึดอัดมากเลย ในฐานะพ่อแม่เพราะว่าแหมพูดออกมาได้ยังไงนึกออกปะคือแบบมันใช้อะไรคิดวะใจเย็นพูดก่อนนะครับ พอเขาพูดมุมมองเขาเสร็จแล้วเนี่ยเราพูดความเห็นของเรากลับไป ว่าเราอาจจะเห็นด้วยในบางเรื่อง เราอาจจะเห็นต่างในบางเรื่อง ข้อที่ 3 ครับนะอันแรกคือเปิดโอกาสเขาพูดใช่ไหมมุมมองเขาเลยนะไม่ต้องไปขัด อันที่ 2 พูดในมุมมองของเราความเห็นของเรา ข้อ 3 คือเปิดโอกาสให้เขามาร่วมแก้ไขปัญหา ลองตั้งเป็นโจทย์เลยพ่อ มีความคิดเห็นต่างจากลูกเรื่องนี้เราจะมาแก้ไขปัญหายังไง ข้อ 4 เขียนข้อเสนอเลย ลูกอาจจะมีข้อเสนอสมมติลูกอยากกลับมืดพ่ออยากให้กลับเร็วนะครับ มาช่วยกันแก้ไขปัญหาสินะปัญหามันคืออะไร เช่น ปัญหามันคือ พ่อเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ส่วนลูกบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลย ไปกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ที่แบบโอ้โหมัน เสื่อมโทรมคนจะมาทำร้ายอะไรเงี้ยเขาบอกมันไม่ใช่เลย พ่อไปดูซะก่อน เขียนข้อเสนอนะครับเขียนข้อเสนอเช่น ถ้าเกิดจะกลับดึก คุณพ่ออาจจะเขียนเลยว่าไม่เกินกี่โมงนะครับหรืออย่างน้อยๆต้องโทรมาบอกพ่อ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับหรือมีเพื่อนสนิทที่พ่อพอจะไว้ใจได้ไปด้วยไหมนะครับหรือว่า ตัว คุณพ่อเองเนี่ยจะต้องไปรับหรือคุณแม่เองเนี่ยจะต้องไปรับ ภายในเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนลูกก็เขียนข้อเสนอมานะครับที่เขาคิดว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้เขารู้แล้วนี่ปัญหาเนี่ย พ่อเป็นห่วงไงแม่เป็นห่วงไงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าเป็นห่วงจะทำยังไงให้ลดปัญหานี้ลงได้เนาะเขาก็อาจจะบอกบางทีอาจจะเป็นข้อเดียวกับเราก็ได้เช่นหนูไปกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะ แชร์ location มาให้พ่อแม่รู้ว่าพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะมันอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย พอเรามีหลายข้อเสนอเนี่ยข้อ5ครับมาตกลงว่าเลือกข้อเสนอใดที่พอใจทั้ง2ฝ่ายและหาทางปฏิบัติ คือเดี๋ยวมันก็จะมีข้อเสนอที่ มันช่วยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราทั้ง2ฝ่าย 100% นะแต่ว่ามันก็ช่วยเราทั้ง2ฝ่ายให้ดีขึ้นนะเช่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ความเป็นห่วงก็จะลดลงเพราะว่าโอเคลูกไปกับเพื่อนนะแล้วไม่ได้ไปคนเดียวแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มันโอเคนะตัวลูกก็จะได้ไม่มีปัญหากับพ่อแม่นะว่าอ่ะ พ่อแม่ก็ไม่ได้มาโทรตามทุกนาทีทุกนาทีเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนอยู่แล้วเขาก็รำคาญอะไรเงี้ยก็ตกลงกับพ่อแม่ว่าพอรู้แล้วนะอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องโทรมาจิกโทรมาตามทุก5นาทีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองหา solution ร่วมกันนะวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกัน ข้อที่ 16 นะครับเพื่อให้ลูกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะต้องบอกว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยเรื่องเพื่อนเรื่องสำคัญมากนะครับบางทีปัญหาเนี่ยไม่ได้มีกับเรานะไม่ได้มีกับพ่อแม่แต่ว่ามีกับเพื่อนเนี่ย เราควรสอนวิธีการสื่อสารให้กับของลูกให้กับเพื่อนครับ คือ ไม่ต้องไปปฏิเสธความรู้สึกเพื่อนนะเช่นเพื่อนมาบ่นมาอะไรเงี้ยเฮ้ยแกบ่นทำไมไม่เห็นมีปัญหาเลยฉันยังแย่กว่าแกอีกอย่าไปปฏิเสธความรู้สึกของเพื่อน ข้อ1ครับให้รับฟังครับคล้ายๆเวลาผู้ใหญ่ต้องรับฟังเด็กอะ ถ้าอยากให้เพื่อลูกเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเนี่ยรู้จักรับฟังเพื่อนครับพยักหน้าเอออใช้คำพูดสั้นๆบอกอ๋อเหรอแบบนี้เหรออะไรเงี้ย2ครับบรรยายความรู้สึกของเพื่อนออกไปเป็นคำเธอคงเสียใจมากๆเลยนะถ้าเพื่อนร้องไห้อยู่เนาะ ก็ เธอคงเสียใจมากๆถ้าเพื่อนโกรธบอกโอ้ยเธอโดนอาจารย์ว่าแบบนี้เธอคงโกรธมากเลยนะ แล้วก็ข้อ3ยินยอมให้เพื่อนได้สมปรารถนาตามปรารถนาตามจินตนาการของเขา คือเขาอาจจะบ่นอาจารย์เนาะเบื่อมากเลยอาจารย์เฮงซวยเนี่ยแบบแย่มากเลยอะไรเงี้ยไม่อยากแบบทำการบ้านส่งเลยอะ หรือว่าไม่อยากทำงานส่งนู่นนี่นั่นอย่าไปสอนเพื่อนนะแบบเฮ้ยเธออาจารย์ก็เป็นคนดีนะเธอนั่นแหละจะต้องปรับตัวให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไม่ชอบ เราไม่ได้ยุแย่เพื่อนนะงั้นเราอาจารย์เลวงั้นเราเลิกเรียนกันเถอะอะไรเงี้ยแต่เรายินยอมให้เพื่อนสมตามปรารถนาตามจินตนาการเช่นจริงเนาะ เป็นแบบนั้นเนอะอ่ะสมมุตินะเรารับฟังพยักหน้าบอกเธอคงโกรธอาจารย์มากๆเลยใช่ไหมใช่ จริงนะวิชานี้ให้มันหายไปเลยก็ดีดิเมื่อวานผมก็พูดเรื่องนี้นะนั่นเป็นเรื่องพ่อแม่ลูกเนาะแต่วันนี้เป็นเพื่อนกับเพื่อนเนี่ย ใช่ปะเวลาเราได้ยินบางทีมันก็โอเคเราก็รู้ว่าวิชาไม่หายไปหรอก แต่มันก็ใช่ใช่ถ้ามันเอาออกไปได้นะชีวิตมันจะดีขึ้นอีกเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่เขาก็จะรู้สึกแบบโอเคแหละเขาก็มีทางออกอะ ทางออกมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอกแต่ว่ามันก็แบบผ่อนหนักเป็นเบาอะลักษณะแบบนั้นนะเพื่อนก็จะรู้สึกดีกับเรานะครับ อ่ะ ข้อที่ 17 นะครับเวลาที่พ่อแม่ไม่พึงพอใจแทนที่จะกล่าวหาให้พูดบอกลูกเราว่าเรารู้สึกอย่างไรเราต้องการและคาดหวังยังไง คล้ายๆกับที่ผมรีวิวไปนะครับพ่อแม่เนี่ยเวลาโกรธมักจะเบรกแตก ผมเข้าใจเลยนะเพราะพ่อแม่เหนื่อย แล้วก็หลายๆอย่างแล้วเราก็ชอบเทียบกับตัวเราเองแล้วเราชอบคิดด้วยว่าตัวเราเองเนี่ย ดีที่สุดหรือดีแล้ว สมัยพ่อเด็กๆนะพ่อไม่เคยทำอะไรงี่เง่าแบบนี้เลยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะกล่าวหาว่าลูกนู่นนี่นั่นเนี่ยบอกแค่ความคาดหวังเลยบอกพ่อเนี่ยคาดหวังว่าลูกจะทำอันนี้ได้นะ เขาจะรู้รับรู้ความคาดหวังยังไม่ต้องไปตำหนิไปต้องไปลุยเขาหรือใช้อารมณ์จริงๆใช้อารมณ์มันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆครับมันก็มีแต่แตกหักนะครับ18นะครับเวลาที่ลูกวัยรุ่นอยากพูดกับพ่อแม่เนี่ยแทนที่จะกล่าวหาให้บอกความรู้สึกของตัวเองแล้วบอกความต้องการความคาดหวังของเราครับ คือเราต้องเปิดโอกาสเปิดประตูครับถ้าเรากล่าวหาว่าเขาอย่างเดียว เขาไม่อยากบอกอะไรเรา เราพูดได้นะครับที่ไม่ใช่ว่าโอ้โหอาจารย์พูดอะไรไม่ได้เลยเหรอต้องให้ลูกพูดอย่างเดียวแล้วก็มันก็ผิดมันก็เชื่อผิดแบบนั้นไปเหรอเราบอกความรู้สึกครับเรารู้สึก โกรธเรารู้สึกผิดหวัง เรารู้สึกอะไร แล้วเราต้องการให้เขาทำยังไง บอกเขาแค่นั้นจบนะครับ ข้อ 19 นะครับ พ่อแม่ควรชมลูกแบบที่อธิบายถึงสิ่งที่ลูกทำและบอกความรู้สึกของเรา คือคำชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดชมแบบเลื่อยเปื่อยเนี่ยไม่ดี ชมเลื่อยเปื่อยแบบโหลูกอัจฉริยะชัดๆเลยเนี่ยโอ้โห ลูกนี่สุดยอดมนุษย์เลยอะไรเงี้ยอย่างงี้ไม่ดีครับ คือลูกไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรถูกทำอะไรผิด มันแบบ เขาเรียกว่าเยินยอ โอเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะ อธิบายฮะ บอกพ่อขอบคุณลูกมากเลย พ่อรู้สึกดีมากเลย เวลาลูกแบบ ถึงแม้จะเล่นเกมนาน แต่ว่าลูกก็รับผิดชอบเรื่องการบ้านเสร็จเรียบร้อย หรือลูกมีน้ำใจกับคนอื่นเนี่ย พ่อแบบรู้สึกดีเลยนะอะไรเงี้ย บอกความรู้สึกของเรา และอธิบายด้วยว่าเรารู้สึกดีเรื่องอะไรนะครับ ข้อ 20 นะครับ ลูกวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถบอกให้พ่อแม่ทราบได้เช่นกันว่าเราชอบอะไรที่พ่อแม่ทำสิ่งที่พ่อแม่ทำนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกยังไง คือถ้าเกิดบ้านเราเปิดแล้วเนี่ยนะ คำว่าบ้านเราเปิดความหมายอย่างนี้ไม่มนทุกคนก็บอกบ้านก็เปิดสิมันก็มีกุญแจ คือมันเป็นพื้นที่เปิดที่ทุกคนสบายใจที่จะพูดอะไรเนี่ย ลูกก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ ลูกก็จะสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่า เนี่ยที่พ่อวันก่อนอ่ะพ่อขับรถมารับตอนกลางคืนอ่ะ แบบเขารู้สึกดีมากเลยนะ เพราะว่าเพราะรู้นะว่าพ่อเหนื่อยมากอ่ะแต่เขาก็ยังอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย แต่เขาก็ แบบ appreciate หรือว่าแบบซาบซึ้งใจอ่ะที่พ่อก็อุตส่าห์มา ทำสิ่งนี้เพื่อเราอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าคนฟังผมเป็นลูกวัยรุ่นนะครับ เวลาพ่อแม่ทำอะไรที่เราประทับใจเนี่ยเราบอกเขาได้นะ เชื่อเถอะว่าพ่อแม่ดีใจ ซึ่งบางคนพ่อแม่เขาก็อาจจะไม่ได้แสดงออกนะแต่เขาดีใจชัวร์รับประกันได้ในฐานะที่ผมก็เป็นคุณพ่อนะเวลาพูดลูกชมเราในเรื่องที่เราทำให้เขาเนี่ยเราดีใจนะครับแต่ก็ต้อง specific อย่าบอกว่าคือพูดกลางๆก็ได้แหละพ่อแม่ก็ดีใจอยู่ดีแต่ specific พ่อแม่จะรู้ไงว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ลูกชอบ คือถ้าเกิดเขาบอกรักพ่อจังเลยก็ดีใจ แต่เราก็ไม่รู้ว่ารักตอนไหนรักเรื่องอะไรรักยังไงอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าอ๋อมันเป็นห่วงเขา ดูแลเขาตอนเขาไม่สบาย หรือยอมไปรับเขาตอนดึกๆอะไรเงี้ย สิ่งพวกนี้เราสามารถบอก แต่ว่ามันต้องมีพื้นที่ให้เขาพูดอ่ะคือจริงๆอ่ะ หลายๆ ครั้งแล้วกันนะคือพ่อแม่ก็ปิดดุอย่างเดียว ลูกก็ไม่อยากเข้าหาไงพอเห็นหน้าก็กลัวแล้วอ่ะ หรือเห็นหน้าก็เกลียดเลยอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะผมพูดต่ออีกนิดนึงว่า ถ้ามันไปถึงสถานการณ์นั้นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแก้ไขไม่ได้นะครับบางคนบอกโหอาจารย์มันฟังช้าไปนะ ตอนนี้ลูกมันเกลียดผมไปละ ลูกเกลียดดิฉันไปแล้วอะไรเงี้ยเริ่มใหม่ได้ครับเรา มนุษย์เรายังมีชีวิตอีกยาวไกลฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเสียดายเวลาที่มันผ่านมาครับเพราะว่ามันย้อนเวลากลับไปไม่ได้รู้งี้ตอน3ขวบก็อะไรเงี้ยยังไม่ต้องไปคิดละเพราะว่ามันผ่านไปหมดแล้วเริ่มแต่วันนี้ครับ ข้อที่ 21 นะครับ สำหรับเรื่องที่สำคัญนะและ sensitive คือเช่นเรื่องเพศสัมพันธ์ เรื่องยาเสพติดเนี่ย ก็บอกว่าแทนที่จะพูดเรื่องนี้ครั้งเดียวเนี่ยให้ลองหาโอกาสสอดแทรกพูดเรื่องนี้ทีละเล็กทีละน้อย คือพูดครั้งเดียวแบบนี้คือลูกมานั่งเดี๋ยวพ่อจะสอนเรื่อง อันตรายจากเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันหรือว่า ทำแบบเกินวัยหรือว่าพ่อจะคุยเรื่องยาเสพติดแล้วคุย3ชั่วโมงเนี่ยไม่ค่อยผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าที่เราจะค่อยๆแทรก แต่ค่อยๆแทรกก็ไม่ใช่ว่าพูดมันทุกวันนะพูดมันทุกวันมันก็น่ารำคาญใช่ปะ แทรกเช่น ดูหนังอยู่กับลูกแล้วมันมีฉากยาเสพติดเงี้ย ชี้ให้ลูกเห็นเลย ว่าเนี่ยมันจะเกิด ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีเนาะยาเสพติดเนี่ยวัยรุ่นจะชอบลอง แต่พอลองแล้วเนี่ยวัยรุ่นจะชอบคิดแบบนี้ว่ามันไม่ติดหรอก แต่นะปกติหนังมันก็จะออกมาเป็นเชิงที่เราก็พอจะเห็นอยู่แล้วว่ายาเสพติดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเราก็อย่าไปดูหนังที่แบบคนเสพยาแล้วก็มีความสุขแล้วก็รวยแล้วก็จบแบบนั้น ซึ่งมันไม่ค่อยมีหนังแบบนั้นหรอกจริงๆเราจะเห็นหนังที่มันแบบลงเอยแย่ๆทั้งนั้นพ่อค้ายาเสพติดโดนจับโดนยิงโดนอะไรเงี้ยหรือคนเสพยาก็ชีวิตพังอะไรเงี้ยแทรกเข้าไปครับให้เขาเห็นจริงๆเขาก็เห็นจากหนังแล้วแหละนะครับแต่ว่าพูดแบบนี้เขาจะเข้าใจนะครับ 22 นะครับจำไว้ว่าความรู้สึกคือสิ่งที่สำคัญครับไม่ใช่ความรู้สึกของเราเท่านั้นแต่คำนึงถึงความรู้สึกของ คนที่มีความเห็นต่างจากเราด้วยอันนี้เนี่ยพูดทั้งคน แนะนำทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยความรู้สึกสำคัญนะครับไม่ใช่ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวฮะความรู้สึกของลูกเรา คุณลูกเหมือนกันฮะ พูดกับลูกด้วยครับความรู้สึกของเราสำคัญใช่ครับแต่ไม่ใช่อย่างเดียวครับความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เราความรู้สึกของเพื่อนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารับรู้หรือรับทราบไว้ว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับแล้วก็ที่มันยากแต่ว่าเราต้องเข้าใจก็คือไม่มีใครที่จะรู้สึกแล้วก็มีความคิดเห็นตรงกับเรา 100% เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเคารพความแตกต่างเนี่ยก็คือทำความเข้าใจกันครับว่าเฮ้ย เขาเป็นมนุษย์ที่ถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างจากเราแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เรา เขาเกิดมาในยุค 1970 ซึ่งเราแบบยังไม่เป็นบุญอยู่เลยอ่ะ <laughs> คือเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความคิดชุดความคิดในยุค 1970 1980 1990 เนี่ยมันก็เป็นยุคนึงอ่ะ ในขณะเดียวคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจนะครับลูกเราเกิดมาในยุค 2000 2010 อินเทอร์เน็ตเพียบมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันที่มันแตกต่างกันเนี่ย ข้อ 23 นะครับเราโกรธได้ครับแต่แสดงความโกรธต้องไม่ทำร้ายผู้อื่น คืออันเนี้ยเราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกเลย อย่าไปบอกลูกนะห้ามโกรธห้ามโกรธห้ามไม่ได้นะ คือบางคนบอกทำไมจะห้ามไม่ได้ผมพูดนะลูกเงียบกิ๊บเลย เขากดไง โกรธเนี่ยไม่ดีนะครับ โกรธทำเป็นไม่โกรธเนี่ยไม่ดีนะครับเป็นคนที่ไม่แล้วความเครียดจะสะสมนะครับโตขึ้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่แบบไม่กล้าจะโกรธใครนะไม่มั่นใจในตัวเองเลยเพราะว่าถูกสอนมาว่าความโกรธเป็นความชั่วร้าย โกรธได้ครับแต่เรามี limit ก็บอกโกรธได้งั้นทำอะไรก็ได้เปล่าไงพฤติกรรมหลังจากนั้นเนี่ยต้องพยายาม control เช่นเราจะไม่แบบปาข้าวของใส่กันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทำแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าทำนะไปบอกลูกอย่าทำแต่คุณพ่อคุณแม่ทำก็ไม่ work เหมือนกัน อีกครั้งถ้าเกิดใครเคยทำอะไรแบบนั้นมาแล้วก็ลืมมันไปเรามาเรียนรู้ใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะครับ24ครับความแตกต่างระหว่างพ่อแม่ลูกไม่ได้ทำให้เกิดความพ่ายแพ้ครับปัญหาที่ดูเหมือนไม่มีทางออกก็สามารถแก้ไขได้ถ้าเรารับฟังกันใช้ความคิดร่วมกันและอดทน จริงๆก็คงคล้ายเป็นธีมหนังสือนะผมว่ารากของปัญหามันเกิดจากการที่เราไม่ได้ฟังกันนั่นแหละนะครับคือมันเห็นต่างกันมันเรื่องปกติเนาะเราเกิดมาในยุคไหนลูกเราเกิดมาในยุคไหนนะเพื่อนเราเป็นใครเพื่อนลูกเราเป็นใครเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันสิผิดปกติเนาะจะให้เขาคิดเหมือนกับเรา 100% เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ขนาดคนรุ่นเดียวกันกับเราอะเกิดมายุคเดียวกันกับเราอะ ยังคิดไม่เหมือนกันเลยเอาไม่ต้องไกลนะพี่น้องเราอะพ่อแม่เดียวกันบ้านหลังเดียวกันอบรมสั่งสอนเหมือนกัน เรายังคิดกันคนละแบบเลยต่อให้ฝาแฝดก็เหอะอะเรียนที่เดียวกันด้วยก็คนละแบบเลยนี่เรา expect ว่าลูกเราต้องคิดเหมือนเราหรือลูกเราเนี่ย expect ว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องคิดเหมือนเขาเนี่ย ก็ยาก แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ปัญหาที่ไม่มีทางออกหรอกถ้าเรารับฟังกันนะโจทย์คือตรงเนี้ย ชวนลูกมาบอกเฮ้ยพ่ออยากฟังความเห็นลูกนะ แล้วเดี๋ยวลูกก็จะเปิดว่างแล้วก็รับฟังความเห็นเราด้วยเนี่ย ค่อยๆใช้ความคิดร่วมกันมันอาจจะไม่ได้เป็น overnight success เฮ้ยโหฟังอาจารย์นพดลพูดวันนี้ปุ๊บไปคุยพรุ่งนี้ปัญหาหายหมดไม่ได้เร็วขนาดนั้นอดทนหน่อย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อ 25 เราทุกคนต้องการความรู้สึกที่ตัวเองมีคุณค่าที่เราบอกว่าการรับฟังมัน work เพราะอะไรเพราะว่าการรับฟังเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายที่รับฟังเนี่ยให้คุณค่ากับฝ่ายที่พูด เรารับฟังลูกเนี่ยไม่ใช่เราแพ้หรือเราชนะลูกนะ เราแค่ให้เกียรติให้คุณค่ากับลูกแล้วคือมันดีกว่าคำพูดว่าพ่อนะให้คุณค่ากับลูกเสมออะไรเงี้ยแต่ไม่เคยฟังเขาเลย รับฟังเขาเนี่ยลูกรู้ว่าถ้ามีอะไรพูดกับพ่อได้มีอะไรพูดกับแม่ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ละครอบครัวอาจจะมีความแตกต่างกันนะผมก็ไม่ได้บอก25ข้อนี้ต้องปฏิบัติใครไม่ปฏิบัติเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีไม่เคยจ้าใครแบบนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าบริบทต่างกันลองเลือกไปใช้ ถ้าคิดว่าข้อไหนใช่ลองทำดู ถ้าไม่ใช่จริงๆไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องทำเท่านั้นเองนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเนาะแต่ว่าผมอ่านแล้วเนี่ยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านเป็นเล่มนะครับมีแปลแล้วเรียบร้อยนะครับหนังสือชื่อเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ How to Talk So Teens Will Listen and Listen So Teens Will Talk นะครับเขียนโดยคุณอเดล เฟเบอร์กับคุณอเลน มัสลิสนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.